บอกว่าจะอยู่เป็นองค์ประชุมให้ครบทุกพรรค ทุกพรรคพอถึงเวลายติด่วนจบพอเข้ายติที่เราต้องพิจารณากันปกติ
ครับ ครับ
หนีหมด อย่างเงี้ยมันคืออะไร
โอเคเดี๋ยวคุณสิริพงษ์ฟังไปฟังมาคล้ายกับว่าจะเอาคืนพรรคฝ่ายค้านอย่างนั้นเหรอครับ
ศึกซักฟอกแบบไม่ลงมตินะคะ
เรื่องศึกซักฟอก
15-16 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เมื่อสักครู่ฟังคุณชินวรประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาล
รองประธานวิป ค่ะ
เปิดเบื้องลึกเบื้องหลังไปแล้วนะคุณชินวรแกก็บอก มีคนของพรรคร่วมรัฐบาล ฮอตไลน์เข้ามาล็อบบี้
ค่ะมีจริง
สองแบบ
ค่ะ
ล็อบบี้แบบที่หนึ่งก็คือล็อบบี้เพื่อ ล้ม
ให้
การอภิปราย
ก็คือไอ้องค์ประชุมไม่ครบแหละล่มแหละสภาล่ม
ล็อบบี้แบบที่สองก็คือล็อบบี้ให้ร่วมกันจัดตั้งทีมองครักษ์พิทักษ์รัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่คุณชินวรแกก็พูด แรงน่ารัก หน่อมแนมไปหน่อย
หน่อมแนมไปหน่อยถ้าจะใช้วิธีการแบบนี้
องครักษ์นี่หน่อมแนมไปหน่อยแต่ไอเรื่อง
ค่ะ
จะเปิดเกมล้มการอภิปรายทั่วไป ปิดปากฝ่ายค้านไม่ให้วิจารณ์รัฐบาลในสภา เสียมากกว่าได้ ถ้าไปปิดทางในสภาเขาก็ไปโปดนอกสภา
แน่นอนเขาบอกไว้แล้ว
เผลอๆนักข่าวตามไปทำข่าวนอกสภามากกว่าในสภาและเผลอๆข่าวนอกสภาเนี่ยมันจะเยอะและมันจะแรงและมันจะดังกว่าข่าวในสภา
ใช่ค่ะ นั่นแหละ
ดังนั้นตะล่อมให้เกมมาเล่นกันอยู่ในสภาดีกว่าไหม
ในสภาเนี่ยแหละเอาอยู่ในเกมจะได้ control ได้
แต่เมื่อสักครู่ได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
คุณชินวรพูดถึงภูมิใจไทยอย่างไร
ค่ะ
คุณชินวรบอกว่าภูมิใจไทย ทั้งแสดงในที่ประชุมวิปรัฐบาลและทั้งแสดง นอกที่ประชุมวิปรัฐบาล
ชัดเจนอยู่แล้ว
แสดงชัดเจนว่า ถ้าอภิปรายไม่เหมาะสม
ค่ะก็พร้อม
ไม่เข้าหลักเกณฑ์ ก็จะใช้แท็กติกล้มการประชุม ก็มีคำถามตามมาถึงเวลาจริงๆเอาจริงหรือเปล่า
จะทำแบบนั้นไหม อยากรู้ใช่ไหม
ดังนั้น
เราจะไปกันที่คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะสสศรีสะเกษจากพรรคภูมิใจไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสิริพงษ์ฮะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์สวัสดีครับคุณดนัยครับ
ครับครับ ตกลงเอาจริงเหรอครับที่จะใช้แท็กติกล้มการแบบอภิปรายนะฮะล้ม
ครับ
ค่ะ
การประชุมนะฮะ
ล่มสภาให้สภาล่มเลย
จะเอาจริงเหรอฮะเอาจริงเหรอ
ก็จะเรียกว่าเป็นแท็กติกล่มสภาหรือเปล่าเราคงไม่ได้เตรียมตัวจะล่มสภานะครับอันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับ
ครับ ครับ
คือการที่เราออกมาพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นการเตือนฝ่ายค้านในการอภิปรายคราวนี้ไม่ทราบว่าคุณอมรรัตน์กับคุณดนัยเนี่ยมี มีรัฐธรรมนูญในมือไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ
ถ้ามีเนี่ยลองอ่านดูครับว่ามาตรา151และมาตรา152เนี่ยเขาว่ายังไง
151 152โอเค
สรุปมาว่าไงคะ
ฮะ
มาตรา151เนี่ยคือเขาบอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีใช่ไหมครับ อาจจะเป็นรายบุคคลหรือว่ารายคณะก็ได้หรือเป็นคณะก็ได้ แต่152เนี่ยเขาบอกว่าสส1ใน10เนี่ยสามารถเข้าชื่อกันเพื่อเปิดขออภิปรายซักถามและเสนอแนะแก่รัฐบาล
ครับ
เราได้ทวงถามไปเมื่อตั้งแต่ก่อนที่จะประชุมกรอบเวลากันแล้วนะครับแล้วในวิปเราก็ได้ให้คนของพรรคเข้าไปคุยด้วยบอกว่าเอ้า
ครับ ครับ
ถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ยแล้วเราถามมาทุกครั้ง3ครั้งเราบอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะมีสิทธิ์ซักถามแล้วก็เสนอแนะการทำงานของรัฐบาลด้วย
ครับ
แต่ปรากฏว่าเวลาที่ออกมาคือฝ่ายค้าน24ชั่วโมงฝ่ายรัฐบาล8ชั่วโมง
ครับ อืม
นะครับ
อืม
แล้วการที่ฝ่ายรัฐบาลอภิปรายเนี่ยจะไปใช้เวลาของรัฐบาล นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะอภิปรายเสนอแนะรัฐบาลไม่มีสิทธิ์ชี้แจงนะเพราะเวลาจะถูกตัดออกไป
ครับ ครับ
อันนี้ประเด็นที่1นะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นที่2คือในการอภิปรายตามมาตรา152 3ครั้งที่ผ่านมา ถ้าเราติดตามข่าวเราก็จะเห็นว่า มันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้ง แล้วก็ไปพูดกันข้างนอกว่ามันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติ
ครับ ครับ
ผมถึงบอกว่าถ้าลองอ่านมาตรา152ดูไม่มีคำไหนที่บอกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงมติ
ครับ
ทีเนี้ย ประเด็นที่เราเตือนฝ่ายค้านไปก็คือเรื่องบางเรื่องคือคุณจะอภิปรายเรื่องใหม่ ไม่มีปัญหานะครับคุณอาจจะอภิปรายเข้าข่ายบ้างไม่มีปัญหาแต่เรื่องบางเรื่องที่พูดมาเนี่ยมาถึงครั้งนี้จะเป็นครั้งที่7ครั้งที่ 6อย่างเงี้ยคืออภิปรายตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ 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 ครับ
152ครั้งที่1 151ครั้งที่2 152ครั้งที่2ไล่มาจนถึงครั้งนี้ก็ยังพูดไม่จบเนี่ย
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยผมก็บอกว่าไอ้อย่างเงี้ย มันไม่ต้องมีกันแล้วคือไปพูดเรื่องอื่น
โอเค
อยากจะเสนอแนะอะไรไปเสนออยากจะถามเรื่องอะไรไปถามอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดมันซ้ำซาก
โอเค โอเค ครับครับ
ทีเนี้ย ไอ้วิธีของเราไอ้ประเภทที่บอกว่าเราจะไม่เข้าเป็นองค์ประชุมให้เปิดประชุมไม่ได้เนี่ย อันนี้ไม่เคยพูดเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่เคยพูดแต่บอกว่าถ้าคุณอภิปรายไม่เข้าประเด็น
ครับ
พวกเราอาจจะขอเสนอนับองค์ประชุม แต่ทีเนี้ย วันนี้ผมก็ให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับเอาดูจากการสภาล่มคราวที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
มีคนทำสถิติมา ว่าพรรคไหนไม่เข้าร่วมประชุมมากที่สุด
ครับ
นะครับเขาก็ไล่มาไล่มาไล่เป็นพรรคเพื่อไทยมีสส ไม่รายงานตัว101คนจาก117คน
ครับ
ประชาธิปัตย์มีสสไม่รายงานตัว32คนจาก50คนคิดเป็น
โอเค โอเค
64% พลังประชารัฐ34คนจาก79คนคิดเป็น 43% ก้าวไกล10คนจาก 44% ภูมิใจไทย3คนจาก61คนคิดเป็น
โอเค โอเค
4.91% อันนี้คือสถิติที่ผ่านมาแล้วไปดูสถิติย้อนหลังได้ทุกครั้ง ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำงานแบบไหน
อืม
นะฮะฉะนั้นผมก็อาจจะขอนับองค์ประชุมถ้าคุณอภิปรายเข้าข่ายตามที่เราบอก
โอเค โอเค
อืม
โอเค
ทีเนี้ย ผมก็อาจจะดูว่าผมรู้ว่าถ้าเกิดว่าเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ยมันไม่ครบหรอก แต่ถ้าฝ่ายค้านอยู่เยอะนั่งกันหนาตา
ครับ
นั่งกันหนาตาผมอาจจะถอนก็ได้ เพราะญัตติเสนอนับองค์ประชุมอ่ะ
ครับ ครับ
มันเสนอได้แล้วมันก็ถอนได้
โอเคโอเคเข้าใจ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 
ฉะนั้น ความรับผิดชอบเนี่ยมันต้องอยู่ที่ฝ่ายค้านด้วยเมื่อคุณเสนอจะอภิปรายเมื่อคุณอยากจะพูดไม่ใช่ว่าคุณพูดเอาดีเข้าแต่ตัวอย่างเดียว
ครับ
คุณก็ต้องอยู่กันด้วยเพราะในความเป็นจริงกระทั่งกรณีที่ยื่นญัตติด่วนมาแทรกญัตติเรื่องกัญชานะครับที่บอกว่าเรื่องของน้องแบมกับน้องตะวัน เป็นญัตติด่วนรับปากกันมั่นเหมาะบอกว่าจะอยู่เป็นองค์ประชุมให้ครบทุกพรรค ทุกพรรคพอถึงเวลาญัตติด่วนจบพอเข้าญัตติที่เราต้องพิจารณากันปกติ
ครับ ครับ
หนีหมด อย่างเงี้ยมันคืออะไร
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณสิริพงษ์ฟังไปฟังมาคล้ายกับว่าจะเอาคืนพรรคฝ่ายค้านอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาคืน
เรา ไม่ได้มีเจตนาว่าจะเอาคืนใครครับ
ฮะ
แต่เราจะสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานครับ
ครับเข้าใจ
ว่า อย่างการประชุมในพรรคร่วมรัฐบาล ก็เราก็บอกแล้วว่าขอให้เป็นองค์ประชุมให้เราด้วย
ครับ
อืม
ทีเนี้ยพรรคร่วมรัฐบาลเขาตอบว่า เขาคุมไม่ได้
ครับ
เอาเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลในพรรคตัวเองคุณคุมไม่ได้แล้วคุณจะมาเป็นวิปทำไม
โอเค
อืม
ฟังไปฟังมาไม่ใช่แค่ฝ่ายฟังไปฟังมาไม่ใช่
คุณจะมาเป็นวิปทำไม
ฟัง
แค่ฝ่ายค้านคุณสิริพงษ์กำลังตัดพ้อ
เอาคืน พรรคร่วมรัฐบาล
รวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันสิครับฟังดูอย่างนี้ไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านละ
คือไม่ได้ตัดพ้อหรอกครับแต่ผมจะสะท้อนให้เห็นถึงภาพของการทำงาน
อืม
ห้าห้า
ถ้าวันหนึ่ง
ห้า
เรื่องไหนที่คุณไม่ถูกใจคุณบอกว่าคุณคุมไม่ได้
ห้า ห้า
อืม
ห้า
แต่เรื่องไหนที่คุณเห็นด้วยแล้วคุณก็มาโทษคนอื่นว่าเอ้ยคุณต้องเข้านะอย่างนั้นอย่างนี้
ห้า ห้า ห้าห้า โอเค
มันไม่ถูกคุณจะไปโยนบาปให้คนอื่นอย่างเดียวไม่ได้
โอเค โอเคโอเคเข้าใจให้เข้าใจสรุปยืนยันว่านี่ไม่ใช่การเอาคืนและนี่ก็ไม่ใช่การตัดพ้อด้วยแต่คราวนี้กลับมาประเด็นเฉพาะหน้าตรงนี้ดีกว่าการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 ว่ากันไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่พอสมควรนะครับ
ครับ
ปัญหาก็คือเห็นขู่ก่อนจะถึงวันที่ 15-16 กุมภาบอกว่าเฮ้ยถ้าอภิปรายผิดเหลี่ยมนี่ไม่เอานะ
อืม
จ
ใช่
นับองค์เลย
ะไม่เข้าประชุมนะ
อืม
มันแปลไทยเป็นไทยก็คือจะทำให้ไม่ครบองค์สิครับ
คืออย่างนี้ครับ ในบางสมัยเนี่ยคือวันนี้เนี่ยวันที่เขาจะเอามาใช้อีกคำหนึ่งนอกจากคำว่า
ฮะ ฮะ
เป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะเอาคำว่าธรรมเนียมปฏิบัติมาใช้
ฮะฮะ
ซึ่งพอพูดถึงธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ย ต่างคนต่างฝ่ายเขาก็จะพูดถึงธรรมเนียมปฏิบัติที่ตนเองเนี่ยได้ประโยชน์ อย่างมาตรา152เนี่ย ที่เขาบอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร1 ใน 10เนี่ยเข้าชื่อขออภิปรายเสนออภิปรายได้ ในการอภิปรายเนี่ยเขาก็บอกว่าธรรมเนียมปฏิบัติคือฝ่ายค้านสิเป็นคนพูด แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือในบางรัฐบาลที่เขาให้ความสำคัญกับสภานะครับอย่างเช่นรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์
ครับ ครับ
ฝ่ายรัฐบาลก็มีสิทธิเสนอ
อ่ะ
ครับ
ฝ่ายค้านก็มีสิทธิเสนอ
ครับ
และในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาก่อนจะเป็นรัฐธรรมนูญนี้นะครับ
ครับ
ก่อนจะเป็นสภาชุดนี้นะครับ
ครับ
มันก็มีหลายครั้งที่เขาก็แบ่งเวลาฝ่ายค้านฝ่ายเสนอ
อืมอืม อืม อืม
พูดพอๆกัน
อืม
ทีเนี้ยเราก็เข้าใจได้ว่าเอาละฝ่ายค้านเขาอาจจะกังวลว่าถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาล เขาก็จะต้องไปอวยชัยรัฐบาลกัน ก็อาจจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนี่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนี่อย่างภูมิใจไทยเวลาอภิปรายรัฐบาล เราก็ไม่ได้ด่ารัฐบาลตรงๆแต่เราก็ให้ข้อเสนอแนะทุกครั้ง ก็กลายเป็นว่าอ่ะคราวนี้เราก็พูดไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
โอเคเอางี้ดีกว่าไอ้เรื่อง24ชั่วโมง8ชั่วโมงรัฐบาลจะพอหรือไม่ชี้แจงทันหรือไม่ มันก็ต้องตอบอย่างนี้คุณสิริพงศ์ก็ในเมื่อตัวแทนรัฐบาลไปตกลงกับเขาอย่างนั้น
ครับ
มันก็ต้องรับกติกาเพราะคุณไปรับปากไปตกลงกับเขาดังนั้นเราย่อมไม่มีสิทธิ์จะมาบอกว่า8ชั่วโมงทันไม่ทันกลับมาตรงนี้ดีกว่าอภิปรายทั่วไป152
ตกลงกับเขาไว้แล้ว
15 16 กุมภาพันธ์ภูมิใจไทยจะเข้าประชุมไหมเอาตรงนี้เลยดีกว่าจะเข้าประชุมไหม
เอาชัดๆเลย หรือจะ
จะ
เข้าครับ
ต้องมีเหตุอะไร
เข้าประชุมไหมเข้านะ
อืม
เข้าครับไม่คือมันไม่ได้มีอะไรพลิกแพลงไม่ได้มีอะไรพิสดารไม่ได้เล่นเกมอะไรครับ
อืม
แต่เห็นแถลงมาทั้งสัปดาห์ที่แล้ว
ก็คือเข้าครับ
แต่ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์แถลงเกือบจะทุกวันแถลงว่าเอ๊ะถ้าคุณอภิปรายไม่เข้าหลักเกณฑ์ในบางเรื่องเราจะไม่เข้าประชุมนะยังยืนยันตามนั้นใช่ไหมครับ
ผมยกตัวอย่างให้คุณดนัยฟังผมยกตัวอย่างให้คุณดนัยฟัง
ครับเช่น
เร
เช่นประเด็นไหน
ซ้ำซากเรื่องเก่าๆ
ื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยพูดกันมาแล้ว4 ครั้ง พูดกันมาแล้ว4 ครั้งอย่างเช่นกรณีสมมุติว่าเอาเขาใหญ่เที่ยงเนี่ย
ฮะฮะ
เขาใหญ่เที่ยงเนี่ยพูดกันมาแล้ว4 ครั้ง ทั้งส่งปปช.ทั้งอะไรต่ออะไรเรียบร้อยไปหมดละ นะครับ
ฮะ
ทั้งหรือกรณี รัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยนะครับที่เขาขายหุ้นเพราะว่ากฎหมายเนี่ย เขามีแค่ให้หุ้นกับขายหุ้น
ฮะฮะ
ทีนี้เขาก็ชี้แจงไปแล้ว เขาก็ชี้แจงไปละไม่เชื่อเขาก็ไปส่งปปช ส่งปปชเสร็จไม่เชื่อเขาไปยื่นประธานสภาท่านประธานสภาก็ตอบกลับมาว่าไม่มีอำนาจแล้วก็ถ้าจะมาอภิปรายอีกเนี่ยผมก็คิดว่ามันซ้ำซากไปละ
โอเคฟังไปฟัง
อันนี้ยก
อย่างนี้
มานี่
ตัวอย่าง
เป็นต้นผมยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้น
โอเคเข้าใจคุณสิริพงษ์ก็คืองี้มีคนเขาตั้งข้อสังเกตและเขาก็ฝากแซวด้วยเขาบอกว่า
อยู่ที่ประเด็น
ครับ
ภูมิใจไทยกลัวฝ่ายค้านจะเล่นเรื่องที่ดินเขากระโดงของคุณศักดิ์สยามหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ดุไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวเลยครับคือมัน
ไม่กลัวว่าฝ่ายค้านจะยกเรื่องที่ดินเขากระโดงของคุณศักดิ์สยามมาเล่นใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหม
เอาเมื่อกี้ผมพูดผิดผมพูดชื่อเขาผิดเขากระโดงใช่ผมมัน
อ๋อเขาต้องเขากระโดงใช่ไหมให้ไปเขายายเที่ยงนะ
ไม่ได้กลัว ไม่
เขากระโดง
เขากระโดงนั่นแหละ
ขออภัยครับขออภัยไม่ได้กลัวประเด็นนั้นไม่ได้กลัวประเด็นนั้นครับคือ
อ้าว
สิ่งที่เราบอกคือประเด็นที่มันซ้ำซาก
ไม่กลัวแล้วจะไม่เข้าประชุมทำไมอ่ะเวลาที่เขายกเรื่องนี้ขึ้นมา
มันไม่ได้มีปัญหาเลยครับเพราะเขาก็ตอบของเขาทุกครั้งการดำเนินการก็ทำไปอย่างนั้นทุกครั้งเขาก็ไปยื่นปปชยื่นอะไรของเขาอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ไม่
เออ
อืม
ได้กลัวตรงนั้นเลยครับเพียง
ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่า เวลาเรานั่งเฝ้าสภาเนี่ย เราก็ถามเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอแล้วพอเขาพูดขึ้นมาเนี่ย
อืม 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 อืมอืม อืม
ก็ต้องมีสสบุรีรัมย์ที่เขาอยู่ที่นู่นเขาก็ต้องลุกขึ้นประท้วงอีก
อืม อืม อืม
ก็เรื่องเดิมซ้ำซาก
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่
อืม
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 ใช่ไหมฮะเราก็คิดเอาถ้าคุณจะอภิปรายรัฐมนตรีคมนาคม
ฮะ
อภิปรายเลยครับแต่ขอให้เป็นประเด็นใหม่
อ๋อขอเป็นประเด็นใหม่
ขอเป็นประเด็นใหม่แต่ถ้าประเด็นเดิมเราก็จะดำเนินการ
ห้ามแตะเขากระโดงถ้าแตะเขากระโดงจะไม่เข้าประชุมว่างั้นเอากันตรงๆ
ไม่ คือแตะเขากระโดงได้ครับแต่ขอให้เป็นประเด็นใหม่ครับ
แล้วถ้าไม่มีประเด็นใหม่อ่ะ
ถ้าไม่ใช่ประเด็นใหม่จะไม่เข้าประชุมใช่ไหม
จะทำยังไงจะทำยังไง
ไม่ เข้าประชุมผมก็เข้าประชุมครับก็เข้าประชุมครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านที่เขาเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญคืออันนี้ที่เราบอกล่วงหน้าเนี่ยคือเราบอกให้ไปทำการบ้านให้ไปแก้การบ้านนะ
ให้ทำให้มีข้อมูลใหม่
เราบอกโจทย์แล้วนะ ให้คุณมีข้อมูลใหม่นะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีข้อมูลใหม่ผมขอนับองค์ประชุมถ้าคุณอยู่กันบางตาก็ล่มแต่ถ้าคุณอยู่กันหนาตาผมก็อาจจะถอนให้
อ้าว
อ๋อครับ
ก็
ก็จะ
ครับครับ
คือจะเสนอให้นับองค์ประชุมนั่น
เป็นอย่างนั้น
ขอนับองค์ประชุม
แหละ นับองค์ประชุมนั่นแหละแล้วถ้าเกิดมันคนน้อยปุ๊บมันก็ล่มโดยอัตโนมัติ
ใช่แต่ว่าประธานเขาจะรออยู่แล้วครับ
ด้วยความเคารพคุณสิริพงษ์ไอ้นับองค์ประชุมสมมุติว่าฝ่ายค้านมานั่งกันครบฝ่ายรัฐบาลไม่เข้าประชุมมันก็ไม่ครบองค์อยู่ดีอ่ะ
ครับ ผมถอนให้ได้ครับ
ถอนให้ไง
เอ
ผมถอนให้ได้ครับผมถอนให้
พร้อมถอนให้ไง
าโอเคเดี๋ยวบันทึกไว้ถ้าฝ่ายค้านก็นั่งกันเต็มจะถอนคำขอเรื่องนับองค์ประชุมใช่ไหม
ได้ครับ ผมถอนได้ครับ
โอเค
ถ้าผมเสนอนะถ้า
ถอนได้ถอนได้
ชัดเจนละ
ผมเสนอนะ
เว้นแต่ฝ่ายค้านบางตา
ชัดเจนได้ ชัดเจนแล้วแหมเคลียร์ละคุณสิริพงษ์
อ่ะ พอรู้แล้วว่าจะทำอะไร
เข้าใจแล้วว่าจะทำอย่างไร
เคลียร์ไหมครับ
เข้าใจแล้วว่าจะทำอะไร
โอเค
คือเราก็บอกเลยว่าเอาเคลียร์เราก็เลยบอกว่าเอาเคลียร์
ค่ะ
ครับ
คือ จะพูดเรื่องเขากระโดงพูดได้ครับแต่ขอประเด็นใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเค
อ่ะ
จะพูดเรื่องซื้อขายหุ้นก็พูดได้ครับแต่ขอประเด็นใหม่แต่ไม่ใช่ว่าประเด็นเดิมซ้ำซากไม่ได้ประโยชน์
มี ค่ะ รับทราบตามนี้
ครับ
โอเค
ขอบพระคุณนะคะคุณสิริพงษ์คะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีค่ะคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะสสศรีสะเกษภูมิใจไทย